ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นชุดสรุปสามตัวตรง สองตัวบนล่างนะครับ ของงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะครับ ก็จะมาสรุปให้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ก่อนออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะครับ ชุดสรุปนะครับ สามตัวตรงนะครับ สามตัวตรงชุดเลขเด่นนะครับ ผมสรุปให้ได้สองชุดนะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ สรุป สามตัวตรงชุดเด่นนะครับ ผมให้มาที่ ศูนย์ สี่ สอง และก็ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ เจาะเด่นนะครับ สามตัวตรงนะครับ ชุดเด่นนะครับ สามตัวได้สองชุดนะครับ ส่วนชุดรองนะครับ สามตัวนะครับ ได้ดังนี้นะครับ ชุดสามตัวตรงนะครับ ชุดรองนะครับ ผมเจาะให้มาที่ ห้า สี่ สอง นะครับ ห้า เก้า สอง นะครับ แล้วก็ สี่ เก้า สอง นะครับ ชุดสามตัวนะครับ ชุดรองนะครับ ส่วนชุดสรุปนะครับ สองตัวบนนะครับ วิ่งลูดนะครับ ผมให้มาที่เลขนี้นะครับ วิ่งลูดให้มาที่เลขสองนะครับ สองตัวบนนะครับ ส่วนชุดเจาะสองตัวบนนะครับ ได้ดังนี้นะครับ ชุดเจาะนะครับ สองตัวนะครับผมให้มาที่ สองสี่ และก็สองเก้านะครับ วิ่งลูดนะครับบนนะครับสองนะครับ ต่อมานะครับสรุปสองตัวล่างนะครับ วิ่งลูดนะครับผมให้มาที่เลข ห้านะครับ วิ่งลูดห้า ล่างนะครับ ชุดเด่นนะครับผมเจาะให้ที่ ห้าสองนะครับ แล้วก็ห้าสี่นะครับ สำหรับชุดเด่นนะครับผมเจาะให้นะครับ สองชุดเด่นนะครับ ห้าสองแล้วก็ห้าสี่นะครับ ชุดรองนะครับผมจะเจาะให้นะครับ ได้ห้าแปดตัวเดียวนะครับ สำหรับชุดรองชุดเจาะนะครับ ห้าแปดนะครับ ก็สรุปให้ดังนี้นะครับ ก็จดไว้นะครับหรือแคปหน้าจอไว้นะครับ ชุดสรุปของงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม สองห้าหกหกนี้นะครับ จะเป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับที่ผมได้ สรุปให้ทั้งช่องนะครับ ก็ถ้าท่านชอบตัวไหนนะครับก็ นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยกันได้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ ก็ชุดเลขนี้นะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านชอบตัวไหนก็นำไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ที่ติดตามช่องแล้วก็กดไลค์ให้นะครับ